สวัสดีค่ะ จากทีม PREMISE นะคะ PREMISE นะคะ งานของเราเนี่ยก็คือแพลตฟอร์มแบบใหม่นะคะ ที่จะเชื่อมต่อระหว่างรถพุ่มพวงกับลูกค้านั่นเอง จากเดิมนะคะ ทุกคนเนี่ยอาจจะรู้จักรถพุ่มพวงนะคะในแบบออฟไลน์ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยรถพุ่มพวงเนี่ยมีแบบออนไลน์ด้วย แต่ว่าจะเป็นการรับออเดอร์นะคะ ผ่านไลน์หรือว่าแชทเฟซนั่นเอง ซึ่งตรงเนี้ยค่ะมันทำให้เกิดปัญหาการจัดการออเดอร์ที่มันยุ่งยากแล้วก็ตกหล่นนะคะ เราก็เลยนำเทคโนโลยีนะคะ Line OA หรือว่าแชทบอทเนี่ยมาใช้นะคะ ในการที่ให้รถพุ่มพวงเนี่ยสามารถรับออเดอร์ลูกค้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สามารถจัดการได้ง่ายนะคะ แล้วลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อผ่านไลน์ได้เลย ไลน์แชทบอทของเรานะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีการดูแลนะคะที่ครอบคลุมนั่นเอง เพราะว่าจากเดิมรถพุ่มพวงนะคะ จะต้องไปรับของมาขายเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราทำเหมือน one stop service เลย ก็คือจะรวบรวมร้านค้ามาให้นะคะ รวมไปถึงนะคะ เราก็จะมีศูนย์ให้บริการ แล้วก็บริการของเรานะคะ ใครที่เข้าเป็นสมาชิกเนี่ยเราจะมีการให้ GPS นะคะ ในการ track รถนะคะ เพื่อที่จะนำเส้นทางตรงนี้มา match กับลูกค้าของเรา รวมไปถึงมาพัฒนาบริการของเราในอนาคตค่ะ